ตอนเย็นนะคะตอนกลางคืนก็จะมีการขบงานวงดนตรีพี่น้องเสียงสวรรค์จ้า
ไม่ได้จะชู้แล้วก็ไม่ได้ไล่ใจ แต่พวกใครใส่เวลาก็พวกฉันอยากบอกให้รู้ไม่ได้จะชู้ในสันดานแต่พวกชาวบ้านมันน่ากิน
สวัสดีจ้าค่ะ หลังจากอันแข่งเรือเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะก็จะมอบรางวัล ว่า สิได้เท่าไหร่นะจ๊ะเนาะ
ตังขอทุกเกียรติเฮียนเซิน ทางทาน สีท่าบริทองนอกกรรมการพรรคเมืองหัวหน้าของการ ยุติธรรมเมืองไซบัวทองนอกเป็นเกียรติมอบขอทุกเกียรติเฮียนเซิน ทั้งผู้รับและก็ผู้มอบ เจ้าถือว่าเป็นการส่งเสริม ประเภทกีฬาเปตังบรรทันเนาะเคียงคู่กับกิจกรรมการสนาม บ้านกระดิ่งเมืองไซภูทองของเราถือว่าเป็นบรรยากาศอันหนึ่ง ที่สร้างสีสัน ภายในงานดังกล่าวให้มีบรรยากาศฟดฟื้นมวลเซินเนาะเต็มไปด้วยความ สมัครสมานสมัคร เจ้า เอาขอเสียงตบมือเป็นเกียรติชมเชยอีกเทื่อหนึ่งมาตรฐานเนาะดังๆนี่ นอกจากมีรางวัลเงินสดแล้ว ก็ยังมีขันรางวัลเนาะ งามๆวสันสาเนาะซึ่งเต็มไปด้วย เกิดว่าคุณค่าทางจิตใจ อัน ล้นเปี่ยมวสันสาเนาะสำหรับขันรางวัล เจ้า เอาไทยหุบรวมอีกทีหนึ่งบอไทยหุบรวมโอเคเนาะ เอาตบมือดังๆอีกทีหนึ่งบรรทัดแขกผู้มีเกียรติ โอเคเนาะขอแสดงความขอบใจทั้ง ของขวัญรางวัลประเภท เพื่อสวงเนาะ ไพ่ ทั้งที่หนึ่งฮอตที่สี่เนาะจันวิลาเนาะเก้า ยุใส่ระบาดในไล่ซื้อ โอบานบี อ่ะยังบ่ทันมี เอา ขออนุญาตเข้าสู่พิธีมอบประเภท เลิศระดับที่หนึ่งหรือว่าได้ที่สอง
รองอันดับสามได้แสนกีบ
ในนามของทางด้านน้องบุญตา
รองอันดับ
เนาะได้รับเงินสดอยู่
หนึ่งได้สองแสนเจ้าค่ะ
สามแสนกีบพร้อมด้วยขันเนาะ
โดย
สำหรับประเภทห้าเด้อประเภทห้านะ แต่เพิ่นสับสนเนาะและผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับเงินสด สี่แสนกีบเนาะพร้อมด้วยขันรางวัลหน่วยได้แก่
สี่แสนแล้วเด้อพี่น้องเพิ่มไปอีกแสนอีกแสน
น้อง ไดเอ็น เอาขอเชิญทั้ง สี่ลำดับ อายืนตามลำดับเลยเนาะอาจารย์วิระเขาจัดแจง เนาะโอเคเนาะ เจ้า จังสัน เป็นเกียรติอย่างสูง ขอถือเป็นเกียรติเทียนเซินทานสุกันบุตรราศีห้องหัวหน้าห้องการศึกษาธิการและกีฬาทั้งเป็นผู้ชี้นำเรียกงานกีฬากายกรรมเนาะเป็นเกียรติมอบขอถือเป็นเกียรติเทียนเซิน นี่คือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติเนาะ ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานซึ่งเป็นทางนาน้ำเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยง ในการแข่งขันวสันสเนาะถ้าว่าบ่มีการฝึกซ้อมอย่างดีเนาะก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เนาะจังสั้นเพื่อเฮาสิผ่านมาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าผ่านอุปสรรคนานาประการอันแสนยาก เจ้า ถึงเป็นว่ารางวัลในปีนี้เนาะซึ่งเป็นปีริเริ่มอาจสีบอดกหนากะมันจะเต็มไปด้วย เอิ้นว่าสิ่งที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ เนาะ ปีหน้าปีในทางอนุกรรมการคณะประธานจัดการแข่งขันก็อาจจะมีการเพิ่มของขวัญรางวัลให้ ดกหนากว่านี้วันนี้ถือว่าเปิดลงเลิก ถึงทองเนาะตลอดสองมือสองวัน ถือว่านางเตียงเคียงข้างขอบสนามเอาขอเสียงตบมือเป็นเกียรติชมเชยอีกคนหนึ่งประธาน เจ้าขอเลิศอันดับที่สาม ซึ่งได้ครับรางวัลเงินสดอยู่ หนึ่งล้านกีบได้แก่พรปูศรีสุโธ ในนามเจ้าภาพบ้านคดีเนาะเซินปรากฏกายเนาะตามลำดับเลย ห้องสนเลิศอันดับที่สอง ได้ของเงินสดสองล้านกีบพร้อมด้วยขันรางวัลหนึ่งด้วยได้แก่น้องท็อฟฟี่จากบ้านหัวหาดกลุ่มบ้านพัฒนาที่สองของเมืองไซบัวทองขอเชิญปรากฏกายประธานประธาน ห้องสนเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ แก้วฟ้ามีไซเจริญทรัพย์ซึ่งได้ล้านกีบพร้อมขันรางวัลหนึ่งหน่วย ขอที่เป็นเกียรติเชิญตัวแทนเรือ และ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ของเงินสดอยู่ สี่ล้านกีบพร้อมด้วยขันเกียรติยศหนึ่งหน่วยได้แก่ สอภูมิทรัพย์นำโซ เอาสวดสวดทั้งสี่รางวัลเนาะออกกระบวนการด้านหน้าอ่าท็อฟฟี่มาหรือยังเนาะท็อฟฟี่ พลาดโอกาสเนาะได้ ห้องอันดับสองสำหรับน้องท็อฟฟี่เนาะ เลี้ยงเลี้ยงตามลำดับเด้อ ท่านอาจารย์วิระเขาเบิ่งเบิ่งซอยเพิ่นเด้อ เลี้ยงตามลำดับหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับเนาะ โอเคบอแก้วแก้วฟ้าเขานี่ห้องห้องอันดับสองเออห้องอันดับหนึ่งหรือว่าได้ที่สองเนาะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเนาะเออห้องอันดับหนึ่งหรือว่าได้ที่สองเออตามลำดับเนาะโอเคเพราะว่ามันจะมีซับเลิกๆของซับกีฬาเพิ่นอยู่ <laughs> เอาแบบภาษาบ้านเฮากันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนาะเอาจังสั้นกาถือว่าทางสี่ทานเนาะเป็นตัวแทนให้กับสี่ทีมออกมายืนปรากฏกายต่อหน้าประธานเป็นที่เยี่ยมห้อยจังสันเป็นเกียรติอย่างสูง
อันนี้สี่ทีมคือ
ก็ให้เกียรติมอบ
ลองอัน
รางวัลประเภท เพื่อสิบสองสีพายขอถือเป็นเกียรติอย่างเชิญ
เอาเอาแต่ต้นเลยนะพี่น้อง
ท่านผู้สวัสดิ์เทพสิทธากรรมการพรรคเมืองหัวหน้าห้องการ
อันดับหนึ่งก็ได้สี่แสน
แผนการและการลงทุนเมืองไซบุทองท่านเป็นผู้ชี้นำบ้านพัฒนาที่แบบเอาขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติชมเชยสวดสวดดังๆพี่น้อง
สี่ล้านเนาะ ลอง ลองหนึ่งก็ได้สาม ลองสามก็ได้สอง
เจ้า
ลองสามก็ได้หนึ่งจ้า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาอาณาระทึกใจเนาะอีกท่านหนึ่งบรรดาท่านสีพายเฮือที่ผ่านการคัดเข่าเอ่อคัดยอดมาตลอดสองมือสองวันจนฮอดวาระมือสุดท้ายสำหรับมือนี้เนาะสำหรับรางวัลที่สี่ถือว่าบ่มีขันเนาะมีแต่เงินสดเด้อเนาะเออรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามถือว่ามีขันพร้อมเงินสดเนาะหนึ่งสองสามสี่ถือว่าเงินสดพร้อมขันรางวัลอันนี้ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางบรรดาสีพายเรือสวงถึงแม้ว่าสิบออาณาหลวงหลายไพ่มาเนาะแต่ว่ามันก็ล้นเปี่ยมไปด้วยสิ่งที่มีคุณค่าทางใจอย่างบ่สามารถเปรียบเทียบได้เอาตบมือเป็นจังหวะเนี่ยเด้อพี่น้องตบมือเป็นจังหวะเนี่ยมันคือเงียบแท้เอาตบมือเป็นจังหวะพี่น้องเป็นการส่งเสยผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่สำหรับการแข่งขันเรืออยู่ที่สนามท่าน้ำแคมของบ้านเฮือนหินเมืองไส้ภูทองของพวกเขาพี่น้องถึงเป็นว่าเป็นปีทำอิฐก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยโอ้คึกคืนบ่ธรรมดาเจ้าเอาไทยหูพวมกับทั้งท่านประธานเพิ่นเอามีหลายสื่อหลายสำนักเอาตบมือเป็นเกียรติสมเสยดังๆอีกทีหนึ่งประธานเนาะถือว่ามาฮอดนี้ส่วนทั้งสองรุ่นนะครับผมด้วยกีฬาเปตังก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าขออนุญาตทั้งท่านประธานเพิ่นเพิ่นสิมีอาณาคำโอลมจักเด็กจักน้อยบ่หรือว่าจังไหนท่านขออนุญาต เอาจากนั้นก็ถือว่ามาหอนี้เนาะพิธีในการมอบรางวัลรางวัลของประเภทเรือ ทั้งสองประเภทของ ท่านผู้สวรรค์เทพสีทา เนาะกรรมการพักเมืองของเรา
ตอนนี้ก็เลิกแล้วพี่น้อง แยกย้ายแล้วเจ้าค่ะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว ตอนแรกก็สิมีการคบงานกัน อยู่ข้างบนเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็คือปราสาทเฮือนหินนะจ๊ะ เดือนสี่พี่น้อง มีงานเฉลิมฉลองสามมื้อสามคืนจ้ะ
เอา มีแม่ออกแม่ บาดดอนสะโดดมาเสียงโศกวาสนาดวงชะตา อาที่กันที่เจ็ดชื่อว่ามหาพุ่มกันที่เจ้าจึงชื่อสังโตเท่าเดินลงสืบจอ ไปพบพ่อฤาษีสร้างสืบสินชื่ออาจุตามฤาษีเจ้า ภาวนาน้ำพี
ตอนแรกนะคะ ตอนแรกตอนกลางคืนก็จะมีการคบงานมีวงดนตรีพี่น้อง คนขายของก็หลายหลาย
ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นละพายแข่งแหล่งว่าเรื่องคนพ่อเพียงดู